เฮาก็กรอกกรอกกรอกลงทั้งเนื้อปลาทั้งผักนี่ครับเอาลงไปในบั้งนี่เบิดเฮาก็จะเอาปลาเอาอันผักเอาหยังลงเนาะผักอีตูจังซี่เนี่ยลงคนๆๆๆเข้ากันซิมเบิ่งเครื่องเนี่ยเฮาก็จับยัดลงเบิดแล้วครับ
เอาปลาลง
เสร็จแล้วบัดนี้ครับยัดตองลง เราก็จะไปเผาเลยบัดนี้ครับเผาคือข้าวหลามเนี่ยครับเอาไฟไว้รอบๆนี่ข้างนี้สุกครับเฮาก็หมุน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 ไปจังซี่นี่พี่น้องเริ่มฟดแล้วครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วยายเตี้ยพาแซ่บยุดดี้อร่อยนัวซ่องอร่อยนัวมื้อนี้ยายสิหลามปลาเด้อพี่น้องเด้อหลามปลาใส่ไม้
ใส่ไม้ไผ่ครับพี่น้องสวัสดีครับผมยุดดี้ครับนี่ไม้ไผ่เฮาตัดมาแล้วครับเฮาเฮ็ดปลาแล้วแล้วเฮาก็สิกรอกลงนี่พี่น้องนี่เห็นบ่ฮู้กรอกลงไปก็ไปเผา
ใส่ไม้ไผ่ อ่า เดี๋ยวยายสิตำเครื่องแล้วค่อยกรอกลง
แม่เรากำลังสิตำเครื่องครับเครื่องมีหยังแน่แม่
เครื่องเฮาก็มี
นี่ครับ
บักพริก หัวไชไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กระเทียมหอมหัวหอม
คือจั่งเครื่องอ่อมเครื่องหมกเฮานี่บ่แม่เฮ็ดคือกันเนาะแต่ว่าเฮายัดลงอันไม้ไผ่ซื่อนี่ครับตำเลยแม่จัดการ
แม่นแม่น แต่ว่ายายสิบ่ใส่ข้าวเบื่อ
บ่ใส่ข้าวเบื่อเนาะ
บ่บ่ใส่
หมกเฮาใส่ข้าวเบื่อเนาะ
แม่น
แล้วแต่หม้องก็เฮ็ดบ่คือกันอีกเดะครับพี่น้องบ่แม่นสูตรหรอกครับแต่มันเป็นการที่แบบว่าเราเคยเฮ็ดมานะ อันนี้เราก็โขลกเครื่องให้มันละเอียดเนาะ
คือโขลกใส่กันเบิดทุกอย่างแล้วก็เอาไปคนใส่กันแล้วก็เอาใส่ไม้ แล้วก็เอาไปเผาเอิ้นว่าหลามพี่น้อง
เผาคือข้าวหลามอะนะครับเราก็ไปเผาจนปลาสุกมื้อนี้ก็ลมเย็นเย็นพี่น้องอยู่นาครับเฮ็ดแล้วแล้วมากินซุมกันเด้อบัดนี้ให้ผมตำบ่
เดี๋ยวมันสิแหลกแล้วแม่ยันเข้าตา
เข้าตาเด้อพี่น้องนี่
ไกลๆเด้อหลีไกลๆเด้อพี่น้องเด้อเอาวันนี้สิตำสิงไข่บัดนี้สิงไข่
เอาละเอียดหลายปานใดแม่
ก็ธรรมดานี่ละ
เอาหยาบๆเนาะตำใบใส่นำบ่
ครับเดี๋ยวสิบีใส่ที่หลังบีโคแขกโคแขกใส่ตำอันนี้ก่อน
บีคือหยัง
<laughs> บีก็ฉีกกันนะพี่น้องฉีกฉีกฉีกละ
ฉีก ฉีก บีเนาะบ้านยุทธเอิ้นบี
บีเอา
แบ่งกันนะ แบ่งกันน้อยๆหอมปานหยังบัดนี้
หอมปานหยังนี่ยายสิฉีกก่อนอีก
นี่บีครับอันนี้คือบี
ใบขี้หอม บีนี่ล่ะบีถ้าบ้านเอิ้นว่าบี ให้มันหอม
ใส่ไปโลด เฮามักรสใดเราก็ปรุงเอาเลยเด้อครับพี่น้อง
เอาตามเฮามักโลดเด้อพี่น้องเด้อ
อื้อหอมขนาดทันได้
หอมแล้วบ่
ขนาดทันได้ถูกไฟเดะเนี่ย
สากกับโคกเลยจะเป็นมันสมกันเด้
เป็นหยัง
มันทอกัน
เคยใช้โคกใหญ่แล้วไปใช้โคกน้อยบ่ถนัด
น้อย โอ้ยบ่คักหลาย
วันนี้เราก็สิขวดใส่อั่นหม้อไว้ครับนี่ใส่หม้อไว้เอาไว้คน
นี่แล้วก็เทลงเลย เทลง
นี่ครับเราก็จะเอาปลาเอาอั่น ผักเอาหยังลงเนาะผักอีตูจั่งซี้เนี่ยลงไปแล้วเราก็ปรุงเครื่อง
ยายสิใส่อัน ต้นหอมนำและใส่ผักชีนำพี่น้องเดี๋ยวเอาปลาลง ใส่พร้อมกันเบิดทุกอย่างเลย
เอาปลาลงครับ
ปลาลงนะ
ปลาหยังเกาะปลาเนื้ออ่อนบ่
ปลาเนื้ออ่อนปลาคั่งเพิ่นว่าปลาคั่งว่าซั่น
ปลาหนัง
ยายสิใส่เกลือใส่เกลือ
เกลือเราเรามักนัวมักเค็มเราก็ใส่ตามความมักเด้อพี่น้องเฮ็ดอ่อมนี่คันทางบ้านเราสิเฮ็ดลึกๆจักหน่อยเนาะ
เกลือ แม่นอันนี้คือน้ำปลาแดก
มันค่อยเปลืองข้าวเหนียว อันนี้ปลาแดกครับเราก็ใส่ลงไปโลดเพิ่มความหอมแล้วก็ผงนัวผงวิเศษเราก็ใส่ไปโลดครับ
อันนี้ปลาแดก เออผงวิเศษ
ตามความมัก
นี่เห็นบ่
แล้วคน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 เข้ากันซิมเบิ่งซิมบ่
บ่ซีมบ่ซีมบ่สุกบ่ซีม
<laughs> เดี๋ยวถามสุกกันเนาะ
เดี๋ยวยายสิเอาผักชีซอยใส่บัดนี้
ซอยผักชีใส่ครับ
ผักชี ผักชีต้นหอมเรามีเราก็ซอยใส่โลดอันใดมันสิแซ่บพี่น้อง
มันได้บั้งหนึ่งหรือสองบั้งนี่แม่บ่ได้สองอยู่บ่นี่
ใส่มันได้สองหั่นล่ะ
คันเอาผักใส่นำสิเป็นได้สองบั้ง
แต่ว่ามันยุบลงแล้วก็บ่ได้หลายดอก
แม่นบ่เราก็ลองยัดใส่บั้งเดียวก่อน
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
นี่ใบแมงลักครับผักอีตู่บ้านยุทธน่ะ อั่นคันภาษากลางก็ใบแมงลักครับ นี่ใส่ไปเลยโอ้หอมห่วยๆกินอยู่เทิงเถียงนาบัดนี้ หั่นไปใส่ก็พ้อแต่ทุ่งนาโอ้แซ่บข้าวสิบ่
เอาตาเอาน้ำมาหยอหน่อยนึงตา
ข้าวสิบ่เบิดติ๊บบ่แม่
เออมันเบิดโลดกินแซ่บดีกว่ากินบ่แซ่บ
วันนี้เราก็ คนคนบ่แม่
คนให้มันเข้ากันเดี๋ยวเอาน้ำมาหยอจักหน่อยก่อน
คนเข้ากันแล้วเอาน้ำหยอจักหน่อยครับ มันค่อยบ่ไหม้
มันเวลาเราไปเผามันสิดังอุ๊ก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 เขาบ่ไหม้
อื้อหอมเนาะ
มาตาเอามาเออบ่ในบ่ในสุกก็หอมละ
หิวข้าวนั่นนี่นะ
<laughs>
นี่
นี่
คนคนคนผักยกใส่บัง
โอ้ไข่มัน
มีไข่นำครับ
ลงหลายซื่อดอกเวลาเราอันนั้นนะคะ
เดี๋ยวยุบลงก็นั่นคือเก่า
มันยุบลงก็บ่หลายปานใดดอก
นี่บั้งข้าวหลามเราพี่น้องเราจะมาเฮ็ดหลามปลาแล้วแต่บ้านก็เฮ็ดบ่คือกันอีกเนาะแม่เนาะสูตรไผสูตรมันคือว่าล่ะครับ
แม่น
อันนี้ก็เคยเฮ็ดมาจั่งซี้กรอกเลยแม่กรองได้น้อบัดนี้
เอาน้ำมันใส่จักหน่อยก่อนลูก
จับปลายัดลงเลยบ่มือล้างแล้วเด้อครับ
จับยัดลงรถ
เอาน้ำลงก่อนบ่
เอาใส่เอาซ้อนก็ได้ลูกเอาค่ะอันนี้มัน
บ่คักเว้ย
สิแซ่บต้องใจเย็น
ลมก็เย็นเย็นนี่ เอาลงไปเลยครับ เครื่องนี่เราก็จับยัดลงรถเบิดแล้วครับ
เอาปลาลง
เอาเนื้อปลาลงบัดนี้เราต้องเคาะมันบ่โอ้แต่ว่ามันสิลงได้บ่นี่
ลงได้
นี่ว่าสิลงบ่ได้ลงได้อยู่
เวลาเคยเห็นบ่หนูเขาหูน่ะ <laughs>
ของขุดรูเจ้าของไว้แล้วเนาะบ่ได้บ่ได้เราเฮ็ดปลาตอนใหญ่โพดเดี๋ยวยัดผักก่อนจะเบิดนี่ครับเราก็กรอกกรอกกรอกลงทั้งเนื้อปลาทั้งผักนี่ครับเอาลงไปในบั้งนี่เบิดไม่ว่าสิได้สองบั้งบ่
คิดว่าอยู่
คิดว่าเนาะเดี๋ยวเอาบั้งหนึ่งให้มันแล้วกันนี่ครับเดี๋ยวเอา
บางนี้มันแล้วกัน
ยัดปลาลงเลยครับนี่โอ้ไข่ <laughs> ไข่ครับ
จำไว้เด้อจำไว้เด้อบางไหนเด้อ
บั้งยาวๆเนี่ยบั้งใหญ่ๆนี่แหละมาเด้อพี่น้องหลามปลาเทิงเถียงนา
<laughs> เอาเอาผักใส่น้ำหลายๆลูกสิอ่อนลงแล้วดอกเออ
บ่ ที่จริงก็ใช้มือยุมเข้าได้บ่
ได้มือเฮาก็
ผมล้างมือแล้วเดะ
เนี่ยมันสิอ่อนลงนำกันเบิดแล้วดอก
เดี๋ยวผักกระยุบคือเก่าครับ คือยังเราออมมันออมใส่บั้งเนาะ
นี่แล้วไปตึกสะดุ้งตะเกียน อยู่แพน่ะลูกก็เอานี่แล้ว
บ่
เห็นสิแล้ว
หลามเอาจั่งซี้บ่
สิมีหม้อกินเฮ็ดกิน
อืมหลามเอาเลย
หลามมาเอาแบบนี้
นี่ครับเสร็จแล้วบัดนี้ครับยัดตองลง แล้วเราก็จะไปเผาเลยบัดนี้ครับ
อัดปากมันไว้
นี่อัดปากไว้ เต็มบั้งพอดีครับ ไปบัดนี้ครับพี่น้อง ไปเผาครับ นี่ครับพี่น้องเราก็มาเผาแล้วบัดนี้ เผาคือข้าวหลามเนี่ยครับเอาไฟไว้รอบๆไฟแห้งหลายก็สิไหม้เนาะเราก็ซ่อมเบิ่งเอาครับ อันนี้อิหยังก็พ่อเขาเอิ้นว่าอิหยังเนี่ยอันเตาเรานี่นะ
ขี้ขี้
ขี้ ขี้เนี่ยเราก็ตีไม้นะครับ ไม้เนี่ยเราตีตีตีครับเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเราก็เอาสังกะสีนะรองไว้ข้างก้นเนี่ยครับสังกะสีรองไว้แล้วเราก็เอาทรายนะเอาดินทรายมาเทใส่ครับเทเทใส่ส่ำนี้ก็ได้แล้วครับ นี่ก็เป็นแนวอั่นดังไฟเทิงเถียงนาแล้วครับขี้ไฟครับหรือว่าเราอั่นเอาเตามาตั้งไว้ก็ได้ไว้เขี่ยขี้เถ้าลงที่เฮ็ดจั่งซี้นี่ก็คือกันไฟนะครับกันกันไฟไหม้ไหม้เถียงนาเราเราก็เอานี่มาอันเอาขี้ทรายนะมาใส่แทน นี่ครับถ่าจักเบิดหนึ่งครับผม แล้วก็ปีนไปเรื่อยๆ กะว่าอันนั้นข้างนี้สุกกันบ่นี่ข้างนี้สุกครับเราก็หมุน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 ไปจั่งซี้ นี่ครับเราก็หมุนเอาเดี๋ยวจักหน่อยมายามครับพี่น้องนี่พี่น้องเริ่มฟดแล้วครับน้ำก็เริ่มฟดลงมาแล้วแสดงว่าข้างล่างนี่ก็เริ่มสุกแล้วครับเหลือเทิงๆบัดนี้เราก็เผาไปเรื่อยๆครับ ระวังถ่าปลาสุกครับพี่น้อง <laughs> จักตวก เอาไว้มัดหยังแม่
แม่สิเอาไว้มัดเข่าอั่นแม่สิเอาไปมัดเข่าที่ถอนออกไปสามมื้อนาที่มันห่าง
เอาไว้มัดก้าไว้สามเขาครับพี่น้อง
มัดกามัดเข่า
เดี๋ยวไปเบิ่งปลาก่อนครับเหมือนจะสุกแล้ว
แล้วแล้วสุกแล้วพี่น้องหลามปลาสุกแล้วสุกแล้วเอาเท่เท่ตา
เดี๋ยวพ่อพ่อเลาสิเทให้ครับ
เอาเท่ตา โอ้หอมหอม
เบิ่งดู มันสิไหลออกมาบ่ล่ะหั่นน่ะ
ไหล
แม่นบ่เนาะ
มันฮ้อน
พาตัว
เดี๋ยวลองเคาะลงมาก่อนดูได้บ่ มันยังร้อนอยู่เนี่ย เคาะดากมันน่ะ
เออ
ดี สุกแล้วสุกแล้ว
โอ้
อืม
ออกมาอยู่ออกมาอยู่
นี่ ออกมาอย่างนี้
อืม
<laughs> มันเบิดและบ่
เบิดหยังมันเบิด
นี่บ่
นี่ พา
พาอย่างเดียวอันนี้แม่เป็นจั่งใดซิมดูคือบ่
หอมเนาะหอม โอ้มันยังหอมอยู่
ร้อน ลองดู
โอ้ ออกมาแล้วค่
นี่เบิดแล้วบ่
เบิดละ
ะออกมาแล้ว
เด้เหลืออยู่เหลืออยู่ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันครับหลามปลาบัดนี้
โอ้หอม
ไข่มัน
ไข่อันนี้ไข่ อ่ะซิมดูแม่
เดี๋ยวยายชิมดูก่อนนะชิมไข่เถอะ
เหลือซิมไข่เป่าอยู่บ่บ่เป่า
อืม
ได้อยู่แม่นบ่
ได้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 
มาครับบัดนี้กล้องเขาเฮาพี่น้องอยู่พุ่นไปจัดการ มาครับพี่น้องวันนี้แล้วแล้วพี่โอ้ น้ำเสียเบิด แสงหัวขอบคุณครับ
นะ หนึ่งปั้น เอาแกะเขาหนึ่งปั้น
ขอบคุณค่ะ
ที่เหลือเอาเบิดไปเลยตีนี่
โอ้
เปิดเปิด คุณยายเปิดก่อน
โอ้ไข่มัน
เดี๋ยวผมเอาหญ้าออกกัน
มึงเลย
เป็นน้ำมันเลยเนาะใครกันไหน
อืม
มันบ่
อืม
นักกินบ้านๆอีกแล้วเด้อครับมื้อนี้พี่น้องหลามป่าว่าติ
อืม
หลามแต่ละบ้านเฮ็ดบ่คือกันอีกเด้อครับพี่น้องสูตรบ่ตายตัวดอกครับแนวใดยังเฮาว่าแซ่บเฮาก็เฮ็ดไปโลดยังเฮาปรุงตามรสชาติเฮา
ปลาเจ้าคือเฮ็ดคือสมัยแต่กี้พากินแต่ไม้ไผ่แท้
เฮ็ดเอาคือตะกี้ครับตะกี้บ่ได้หมอไปเนาะ
อืมมัน
ไปซาป่า ตัดเอากอไผ่น่ะ ต้มปลา
อืมนัวอยู่
เนื้อกลางมันคือเด้อ
เมื่อตัว
ใส่เกลือใส่เกลือกับปลาแดก
น้ำมันบ่ออกน้ำมันเข้ากับเนื้อน่ะ
อืม
มันถึงนัวเข้ากันเลย
แม่เราบ่ได้ใส่น้ำปลาเด้อครับ
เกลือ
ใส่เกลือช่วงนี้ กินปลาหลายจักหน่อยเด้อครับยามปลา
เฮ็ดก็บ่ออกหรอก <laughs> ออกแค่เดียว
อืม หอม หอมใบแมงลัก ผักอีตู่บ่แม่
บ้านเฮาเอิ้นผักอีตู่
หอมเด้อ เห็นหมดน้ำเก่งเนี่ย กินหัว
เป็นหอมบ่น้ำเก่ง
อืม
มาเด้อครับพี่น้องปั้นข้าวคำใหญ่ๆมากินนำกันครับ กินซุมกันอยู่เถียงนา
อืม อืม
อืม บัดนี้บ่ยากได้ปลาไหลมากก็บ่ยาก
ยัง
ต้มบ่ยาก ต้มใส่บั้งเลย
นั่นบ่
ก็ขอยเฮ็ดควันเจ้าคน
แต่ว่าข้อยบ่เคยกินข้อยก็เลยบ่จักเฮ็ด
ผมไปอยู่ถ้ำนะ
เขาเฮ็ดก่อนเจ้าติ
อืม
สรุปผู้ใดเกิดก่อนกันวะ บ่เกี่ยวเด้อมันอยู่นำคนเคยบ่เคย
ไอ้ก้อนก็สร้างแนวบ่เคยเฮ็ดกิน
นี่ล่ะเพิ่นว่าสิบรู้บ่เท่าเคยน่ะลูก รู้ปานใดก็บ่เท่าเคย
ทฤษฎีกับปฏิบัติ
สร้างสอมรถนั่นล่ะ กับนักเรียน เฮ็ดแข่งกันรู้กับพวกซ่อม
เด็กน้อยก็ยังใหม่ก็บ่เคยมีประสบการณ์คือว่า
สู้พวก บ่ได้เรียนซ่อมเก่งบ่ได้เด้
ว่าสู่ฟังได้บัดนี้ แต่กี้เนาะ ขายรถจักรยานนั่นล่ะ
คือ
อืม
แม่ไปเห็นมันถ่ายเนาะ
อืม
รถแม่ระเบิด แม่ไปเห็นมันถ่ายแล้วนี่แม่จูงไปหาช่างช่างบ่อยู่แม่เอามาเฮ็ดเอง
โอ้ยโอ้ เขาแล่นเว้ย
อืม
มาเห็นเพิ่นเอายางงัดเอาไม้เหล็กงับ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 แล้วเพิ่นเอาออก
อืม
เอายางเข้า
ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดง่ายเด้อเนาะ
เพิ่นเฮ็ดให้ง่ายหนึ่งเฮ็ดอะไรตัวซ้ำนี่หนึ่งว่าซั่นว่า โอ้ยปัญหาแม่เฮ็ด เอาเข้าไปแล้วไปสูบยังไงก็บ่เต็มแม่เอาเหล็กงัดยางจนว่ามุนเบิด
เป็นรูเบิด
<laughs> เป็นรูเบิด แม่ก็เลยมาว่าอื้อติดหูบ่ทอเคยอยู่ตัวนี่
ลมแรงนะครับอยู่นาเย็นดีอยู่
เย็นดี
กินข้าวแล้วนี่คือสิหลับนะนอนวัน
นอนเว้นเนี่ย
เดี๋ยวสิว่าคือมีแต่นอนวันแท้บ่มีเวียกว่าติแล้วเวียกแล้วครับค่อยมาเฮ็ดแนวกิน
ว้าย เวียกจั่งใดเฮ็ดแต่เช้าพู้น
ยามมื้อสวยมันร้อนครับเราต้องเฮ็ดแต่เช้าเช้าเอา
น้ำสวยพักผ่อนกายา
ตื่นมาก็อ้วน
อืม
ไปนาอย่านอนนัก
เหนื่อยนักต้องพักผ่อนครับ
มีทันกล้อมบ่
อืม
ที่หั่นความ
เขียนใส่แป้นไว้
เห็นสแปนเฮือแปนข้างหน้าไว้ พ่อเฒ่ากับลูกเขยลูกเขยไปหน้า ลูกเขยนอนเว้นบัดนี้มันร้อนเนาะ มันสิบอกกับย่านลูกเขยอายก็เลยเขียนสแปนไว้ ไปนาอย่านอนนัก
อืม
ลูกเขยตื่นขึ้นมามันต้องแม่นพ่อเฒ่าก็คักเลยเขียนไว้เนี่ยเนาะ
อืม
มื้อหน้าก็ ลูกเขยก็ลบออกก็เขียนไว้ว่า
อืม
เหนื่อยนักต้องพักผ่อน <laughs>
แก้กันอยู่นั่นล่ะติ กัน
บัดหาบักหลาแต่น้อยไปเบิ่งเพิ่น สร้างมาล้อมผาคือบ่ขอเขาเพิ่น
บ่หยัง
<laughs> คือไปลี้อยู่นำผา
อืม แต่กี้บ่มีเงินเอาไปจอบเบิ่ง จอบอยู่มัน อั่น กู้ผ้าแล้วเว้ย จนช้างย่างมาใกล้ใกล้ค่อยเห็น
แม่ แม่อีตูนลูกสงสารลูก ลูกวนไปเบิ่งช้างมันไปไสซั่นไปซอกหาลูก ลูกไปลี้อยู่นำผาพุ่นน่ะพี่น้องโอ้ยเป็นตาสงสารช้างมาอีกพุ่นน่ะ อืมเป็นหยังคือยังบ่อั่น ท่าแม่เขาพร้อมแม่ซั่น อยากเห็นเนาะตามประสาเด็กน้อยคือว่าล่ะ
ของเงินยากพี่น้องแต่กี้อะ
มันบ่มี เดี๋ยวนี้กินปลาไปซะก่อนนะพี่น้องเด้อ
ที่ผมเราชวนไปตึกมองอยู่
อืม กลางน้ำโขงพู้น
น้ำพอแล้วนะ
อืม <laughs> บ่กล้าไปดอกน้ำ
มื้อนั้นเราถ่ายมาก็ได้หลายอยู่เดะ
อืม เห็นละลาบอยู่ ตัวบักใหญ่
ไหลม่อง
คนลึงแล้วเพิ่นก็บ่ย้าน
ไปใส่ป่านะอย่าไปไล่มอง
เอาคนไหลม่องมันไหล
คุณลางคนว่าไปไล่มองมาสั่นบ่ ไปไล่มองจังไดไปไล่ป่าเนาะใส่มอง
เพิ่นไหลม่องมันปล่อยม่องไป
ได้ๆแล้วเพิ่นก็กู้คืนนะ
อืมอืม
ปล่อยให้มันไหลไปน้ำน้ำซะก่อนซะบ่
อืมแม่น
เออ
อืม
ไหลน้ำน้ำเลยเดะมันก็ดึงดึงขึ้นทั่วน้ำขึ้นมา
เฮ้ย เห็ดมองรุดมือมึงแน่นอน <laughs> งำเอาใส่บ่อน
เพิ่นผูกไว้แล้ว
ผมไปเหื่อ นี่รู้จังเลยวะ
เดี๋ยวมื้อหน้าพาไปเบิ่งแม่กล้าลงบ่บ่กล้าอีกแล้ว
บ่ แม่ย่าน
ไปเลยครับไป ไปง่อยเหื่อนั่งเบิ่งเป็นไหลม่อง
ไปนั่งเบิ่งมื้อนั้นไปนั่งเบิ่งอยู่ริมโขงเดี๋ยวมีโอกาสจะพาพี่น้องไปหาอยู่เด้อครับปลาก็ได้เดี๋ยวเบิ่งก่อน แม่เลาย้านนะเลยบ่พาลง พ่อเลาก็ย้านน้ำคือกัน บ่ลึง อันพี่โอม ช่องปลาไปเลาะเลาชวนไปอยู่
แม่ลึงแต่น้ำให้หน้า
มันบ่เลิกเนาะ
บ่เลิก
น้ำหม้องก็ลุกหัวเข่าพอแล้วแม่ผมพอละ
เอามา ของแม่ก็พอแล้วแม่อิ่มแล้ว
อิ่มละ ได้หยังซุมกันเนาะพี่น้อง
อิ่มแล้ว
เอ้าว่าให้มันเบิด เป็นผู้ใหญ่ต้องกินหลายๆเด้เพิ่นว่าเด็กน้อยอย่ากินหลายกินน้อยๆว่าติ
มันเบิดแล้ว
อย่าเอาใหญ่หลายมันสิหนักว่าติ
อืม
อ้ายกับน้อง เบิ่งได้ก็เว้าสู่ฟังใหม่เด้อ
น้องก็ไปแม่ซื้อขนมให้ แม่เห็นน้องผู้น้อยแม่เลยเอาให้น้องก้อนน้อยก้อนใหญ่
อืม
ให้แม่ก้อนน้อย
ให้อ้ายก่อนน้อย
เอออ้ายก็เลยว่าบักหลาก้อนใหญ่มันหนัก เอาก้อนน้อย
ตัวกินของน้อง
อืมน้องเลยว่า โอ้อ้ายมันฮักกูปานนี้ตัวมันย้านกูหนักมันเอาก้อนน้อยให้
อืม
<laughs> น้องบ่ทันอ้าย
หวานเนาะแตงก็ได้
กินไปหลายหน่วยแล้ว
แตงหน่อย เอาไปปลูกไว้หั่นเด้อนะแม่เฮ็ดข้างอยู่น่ะ
เอ้ยมาเคีย
บ่
มาก็เคลียร์ดีดี
มันยังดอก
อืม เห็ดเฟืองเขาสิเกิดบ่ล่ะบัดนี้
ต้องเกิด ไม่ไปเบิ่งละต้องสิเกิดอยู่
เอาเสื้อมาลงบ่
มันธรรมศาสตร์มันก็สิออกอยู่เดียวมึง
มาที่บ่ไปเคลียร์อีกบ่
นั่นล่ะย่านแต่หมาละเคลียร์
ไปพี่น้อง มื้อนี้ก็พอกันเท่านี้เนาะมื้อนี้ก็ซุ่มเข้ากันเท่านี้เดี๋ยวมื้อหน้าเฮามีอิหยังมาซุ่มกันใหม่เนาะพี่น้อง
ค่ะ
ก็เตรียมห่อข้าวไว้ถามาซุ่มข้าวกันอันนี้ก็บรรยากาศอยู่เถียงนาเฮา
อาหารแบบบ้านเฮาแบบบ้านสมัยสมัยลูกบ่ได้เกิดเลยเนี่ย
แบบบ้านๆ ก็มีหยังก็มาเฮ็ดแบบว่าสมัยใหม่แหน่สมัยเก่าแหน่กินคะกันไปเนาะพี่น้องเพราะเฮาได้มีแนวมาซุ่มข้าวกันซุ่มข้าวกันกินข้าวนำกันข้าวสวยข้าวเช้าข้าวแลงคือว่าล่ะเดี๋ยวมื้อนี้ก็พอกันเท่านี้ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้อง
ขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวขอบคุณที่มาติดตาม
ค่ะ
ครอบครัวอร่อยนัวแล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ก็พ้อกันเท่านี้เดี๋ยวจะให้แม่อวยพรให้เก่าเนาะ
ยายก็สิว่าให้พี่น้องเฮามีความสุขเด้อพี่น้องเด้อให้ได้อยู่ดีกินดีมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บที่มันไล่ๆอยู่เดี๋ยวนี้ให้หายหายสาบสูญไปจากพี่น้องเฮาสุขุสุขคนให้จะมีมีแต่ความสุขความเจริญนะคะเด้อ
แม่น
ขอบคุณหลายๆที่มากินข้าวนำกันขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวโชคดีสุขุสุขคนนะคะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
อย่าลืมเด็กหน่อยเด้อ
ดีนะครับ
อย่าลืมนึกกินบ้านเฮาเด้อพี่น้อง